ผีปอบเป็นหนึ่งในความเชื่อพื้นบ้านที่โด่งดังมากของไทย โดยเฉพาะในภาคอีสาน ผีปอบมักถูกเล่าว่าเป็นผีสิงสู่ในร่างคน กินเครื่องในสัตว์หรือมนุษย์เป็นอาหาร เชื่อว่ามักเข้าสิงร่างผู้หญิง พอตกกลางคืนวิญญาณจะออกจากร่างไปหากิน ตอนเช้าจะกลับเข้ามาในร่างเดิม ทำให้คนรอบตัวไม่รู้ว่าคนคนนั้นเป็นปอบ เวลามีสัตว์เลี้ยง เช่นวัว ควาย ไก่ ตายโดยไม่ทราบสาเหตุ คนสมัยก่อนจะสงสัยว่านี่ฝีมือปอบหรือเปล่า บางหมู่บ้านถึงกับมีการไล่ปอบหรือขับปอบโดยใช้หมอผีมาทำพิธี คนที่ถูกสงสัยว่าเป็นปอบ มักจะถูกสังคมกีดกัน หรือต้องย้ายออกจากหมู่บ้าน หมอผีจะทำพิธีเรียกวิญญาณ หรือทำเครื่องรางมาทดสอบ บางก็ใช้วิธีเอาสัตว์ตายมาทดลอง หากมีคนในหมู่บ้านอาการผิดปกติ ก็จะเชื่อว่าเป็นปอบ การสืบปอบในบางท้องถิ่นมีความขลังและน่ากลัวมาก มีตำนานเล่าว่า ปอบเกิดจากผู้ที่เรียนคาถาอาคม แล้วผิดครูไม่ควบคุมวิชา ทำให้วิญญาณร้ายเข้าสิงและออกหากิน อีกกระแสหนึ่งบอกว่าปอบไม่ใช่วิญญาณแท้ๆ แต่เป็นผีตระกูลเดียวกับผีกระสือ ต้องการกินของสดและสกปรก นักวิชาการบางคนมองว่าผีปอบเป็นกลไกทางสังคม ใช้ควบคุมพฤติกรรมของคนในชุมชน เมื่อมีใครแปลกแยกไม่เข้าพวก หรือเหตุให้สัตว์ตายบ่อย ก็อาจถูกกล่าวหาว่าเป็นปอบ ปัจจุบันแม้จะไม่เชื่อจริงจังเหมือนเดิม แต่เรื่องผีปอบก็ยังถูกกล่าวเป็นนิทานเป็นความเชื่อสืบทอด และถูกนำไปสร้างในหนังในละครและวรรณกรรม ผีปอบคือตำนานผีพื้นบ้านของไทย เชื่อว่ากินเครื่องในสัตว์ และคนมักสิงร่างมนุษย์ และถูกใช้เป็นคำอธิบาย สิ่งที่หาคำตอบไม่ได้ในอดีต